เรื่องราวต่อไปนี้อยากจะบอกเหลือเกินว่าชวนมากินกระเทียมกันเถอะ
อืม
กระเทียมไทยเพราะอะไรเกษตรกรผู้ปลูกกระเทียมตอนนี้ทุกข์มาก
ครับ
ราคามันตก
อีกแล้วเหรอ
ราคาตกมากเลยค่ะถึงขั้นที่เรียกว่าต้องรวมตัวกันเนี่ยไปศาลากลางไปร้องแบบนี้นะคะผู้ชมรวมตัวกันไปเป็นร้อยคนนะคะแล้วก็นี่เพื่อให้รู้เลยเราถือพวงกระเทียมของเรามาด้วยนะคะเป็นพวงกระเทียมแห้งแล้วก็มีป้ายเรียกร้องให้ช่วยพยุงราคากระเทียมหน่อยให้ขอเนี่ยที่อยากจะขอเนี่ยกิโลกรัมละ 45-50 บาทได้ไหมก็ทั้งหมดนี้ไปยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะเพื่อที่จะอยากจะให้ส่งต่อผ่านไปยังรัฐบาลเพราะว่าตอนนี้ราคากระเทียมตกต่ำอย่างหนักที่สุดเลยจากเดิมราคากิโลกรัมละ 70-80 บาทเนาะตอนนี้เหลือแค่กิโลกรัมละ 22-25 บาท เนี่ย ราคาตกต่ำขนาดนี้แล้วยังไม่มีพ่อค้ามารับซื้อเลยนั่นส่งผลให้กระเทียมตกค้างในมืออีกกว่า4ล้านกิโลกรัมเลยนะคะตอนนี้ค่ะ
รู้สึกปีนี้แย่ทุกอย่างเลยการเกษตร พริกก็ไม่ได้ขาย
อืม
จากปีที่แล้วกิโลละ80
ครับ
ปีนี้25ก็ไม่มีคนซื้อ
อ้าวมันทำไมมันต่างกัน
พ่อค้าไม่ซื้อเลยให้หันมามองเกษตรกร
มามองดูเกษตรกรแม่ฮ่องสอนหน่อยค่ะ
ประเทศไทยเลยค่ะว่าในมุมกว้างเลยนะคะก็คือ
อืม
ถ้าเกษตรกร ทำการเกษตรแล้วไม่ได้ขายหรือว่าขายไม่มีราคา ปุ๋ยก็แพงยาก็แพง แล้วเกษตรกรจะอยู่ยังไง ค่ะอยากให้มาดูแลบ้าง
อีกพื้นที่หนึ่งคุณผู้ชมคะก็ไปดูที่พนมดงรักสุรินทร์ค่ะพ่อค้าแม่ค้าชุมชนร้านค้าตำบลตาเมียง อุ้ยบนเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเลยจำหน่ายข้าวของเนี่ยในราคาที่ถูกแล้วนะ แบบลดราคากันแล้วก็ยังไม่ค่อยมีคนออกมาซื้อมาหากินมาจะทำมาหากินอะไรมันยากลำบากกันไปหมดนะคะส่วนชาวบ้านที่ออกมาจับจ่ายใช้สอยต่างก็บ่นเช่นเดียวกันว่าก็ตอนนี้ค่าครองชีพมันสูงขึ้นหมูเอยไข่ไก่เอยราคาแพงมากค่าใช้จ่ายสวนทางกับรายได้อยากจะวิงวอนรัฐบาลช่วยแก้ไขปัญหาปากท้องให้กับประชาชนอย่างจริงจังค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ